สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ลิ้นจะมา อัปเดตมินิมาร์ทให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อมินิมาร์ทของลิ้นนะคะ ว่ามันถึงขั้นตอนใดแล้วเด้อจ้าเด้ออ่ะเดี๋ยวลิ้นจะพาไปเบิ่งจ้า จากที่ FC เพิ่นถามเด้อค่ะเด้อว่ามินิมาร์ทไปถึงไสแล้วมื้อนี้ลิ้นก็จะมาอัปเดต ให้เบิ่งนะคะ ลิ้นก็เฮ็ดธรรมดานี่ค่ะบ่มีแบบมีทรงที่มันสวยงามดอกก็ ขายของบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะค่ะ
นะ สูบเนี่ยบ่
พอดีสร้างเพิ่น ให้เขามาคุยนำ
สูบที่น้ำ
ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแบบใดต่อ ตอนนี้ก็มุงหลังคาแล้วนะคะ นี่ต้นไม้บ่ทันเอาออกค่ะ แต่คงอีกสักพักก็คงจะเอาออก เดี๋ยวค่ะ มุงหลังคาแล้ว อาจารย์อันนี้เมื่อวานพ่อไอ้จอนนี่เรารับไปให้ย่านมันเสีย เนี่ยค่ะ สี อันนี้ช่างเกียงนะคะ ช่างเกียงอันบ้านหนองค้อมใกล้ๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ รับเฮ็ดให้ไอ้จอนนี่น้ำแน่หยุดไปจากมือก็หยุดไป ว่าแม่นที่ไปปูพื้นให้ไอ้จอนนี่นี่ไหม
ประมาณ7-8มื้อนี่แหละครับ
7-8 มือ <laughs> ตอนแรกขึ้นโค้งแล้วค่ะไอ้จอนนี่เรามาขอโตสร้างไปปูนพื้นอันนั้นให้ก่อนอะจะว่าจังไดพอดีทายพร้อมเลย
ครับ ไปห้องน้ำมันจะไปจังไหนห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่คะ
ครับ
ตรงนี้ลิ้นจะเฮ็ดห้องน้ำนะคะไว้ข้างนอกน้ำ
ห้องน้ำนี่เป็นห้องเดียวบ่หรือสอง หรือมาจังไหนประตูเขานี่บ่หรือ เขานี่นำ
ห้องน้ำก็
ครับ
เอาหันหน้ามาทางนี้ดีบ่ฮะหันหน้าทางเข้าทางนี้ดีบ่ฮะ
ถ้าเป็นสองห้องมันต้องเข้าข้างอันนั้นหนึ่งเข้านี่อันหนึ่ง
เข้านี่อันนึงแล้วก็เข้ามันจะมีห้องน้ำข้างในอันนึงเด้อค่ะเด้อลิ้นเอาไว้ให้พนักงานกับผู้เฮ็ดนี่ล่ะ ห้องน้ำข้างในอันนึงแล้วก็หันหน้านั่นก็ได้บ่เป็นหยังหรอกค่ะเนาะ
เนาะเอาโอเคเดี๋ยวผมสิวางคาน
แล้วก็สิได้เฮ็ดกระจกเฮ็ดอ่างเฮ็ดกระจกเพื่อคนล้างมือข้างนอก
ครับ ครับแม่นถูกต้องเลยถูกต้องเลย
นั่นล่ะค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นเฮ็ดห้องน้ำเป็นสองห้องนะคะเนาะ
ตัวนั้นกั้นบ่บันเจ
จ้ะ
ห้องนี้กั้นบ่ เพราะว่า
กั้นอยู่บ่ฮะ
อนาคตเจสิเฮ็ดสิ่งนี้ถ้ากั้นนี่มันจะแคบเลยผมว่า
อ่าฮะ บ่ต้องกั้นดอก
เนาะแม่นบ่แต่ว่าวางโต๊ะกับข้าว
บ่ต้องกั้นดอก
คือว่า
จ้าเอาโล่งๆสิละเฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็ค่อยเฮ็ดกั้นก็จั่งค่อยหาอิหยังมากั้น
เขาเวลา คือมันสิมีประตูเข้าสองหม้องคือเข้านี่กับเข้าข้างนี้
เฮ็ดประตูสองหม้องบ่
แม่นครับ ตัวนี้ต้องมีประตู หมายถึงว่าเขานี่ แล้วก็ออกพุ่นก็ได้ตัวนั้นบ่ใส่เราก็ปิดไว้จังซี้นะความหมาย เพราะมันเป็นสองห้อง แค่เราบ่ได้กั้น
ต้องเฮ็ดบ่ฮึ
จั่งใดบาดนี้ ตัวนี้ตัวนี้ มันต้องเฮ็ดเดะเจ้
ต้องเฮ็ดประตูทั้งสองข้างแม่นบ่คะเพื่อเหลือเพื่อขาดไว้เนาะ
ครับ ครับต้องเฮ็ดต้องเฮ็ด ครับผม เกิดว่าโอ้ยเกะกะเข้าสวนกันจั่งซั้นมัน
อ๋อค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ปัญหาวางของอยู่แบบคือบ่
อืม ตัวนี้มันบ่เกี่ยวกันเพราะว่าวางของคือมันมีโซนของมันอยู่แล้วตัวช่องมันต้องมีช่องอยู่แล้วแม่นบ่เจ้
ก็ลิ้นคิดว่าแต่ที่ลิ้นคิดอะลิ้นคิดว่าลิ้นบ่เฮ็ดเฮ็ดเข้าออกทางนี้ทางเดียวเลยจั่งซี้นะ
ครับก็แล้วที่เจ้เออคันว่าซั้นผมสิ
จ้ะเนาะ
บ่เพราะว่าตัวนั้นมัน
สิเข้าใจ
เพราะว่าอาจสิได้ดันมาใส่เอาตู้มาดันใส่อาจ้ะ
นั้นมาโอเค บาดนี้ตัวนี้เป็นกระจกสำเร็จเนาะ
อันนี้บ่
บ่ครับนี่คือสิก่อขึ้นไปนี่มันสิเป็นหน้าต่างทรงใด
หม้องนี้ก็เป็นแอ้มเป็นธรรมดากระจกลิ้นสิเอาใส่แต่ฝั่งนั้นเดะทางหน้า
บ่หมายถึงว่าหน้าต่างเจ้เปิด
อ๋อเป็นหน้าต่างแม่นบ่คะ
ครับ เป็นสำเร็จผมสิได้สั่งมาจั่งซี้นะเพราะว่าผมสิเริ่มก่อเทคานแล้วก็คือก่อนะ
อืม เอาหน้าต่างเอาเป็นหน้าต่างที่มันเปิดออกอะสองข้างอะเพราะว่าลิ้นลองแล้วหน้าต่างแบบนั้นมันเปิดได้แค่อันเดียวมันบ่ดีแหม
อ๋อ
ถ้าเป็น
ให้มันแยกออกสองข้าง
หน้า เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวลิ้นคุยงานค่ะลิ้นก็มาคุยกับช่างเรื่องฝ้า
ตัวนอก
ค่ะ
เจ้ก็เป็นฉาบเรียบคือกันเนาะ
บ่ได้เป็นระแนงมันยังบ่ถูกลมบ่ฮึจั่งใดฉาบเรียบบ่ล่ะอันไหนมันสิง่ายอะลิ้นอยากให้เป็นมันระแนงอะลิ้นเห็นบ้านน้าไหมมันสวยดีไหม
บ่ครับนี่แหม ครับเออเอานั่นแน่เบิดเนาะ
อาข้างนอกอะระแนงอะลิ้นว่ามันสวยดี
โอเคตัวนี้ครับ ครับ โอเคโอเค
แบบระแนงอะมันสวยดี
เอาสีหยังล่ะมันมีหลายสีเลยมันน่ะแน่
มันมีสีอิหยังแหน่มีสีเขียวสีเหลืองสีชมพูจั่งซี้บ่หรือว่ามีสีอิหยังแหน่
บ่ครับมัน
บ่
มีสีโอก
บ่ใช่ปัญหาสีมาทาเอาก็ได้เลี่ยงแผ่นแล้วก็ทาเอา
อือถ้าเอา
เออจั่งซั้นน่ะ
แล้วแต่เฮาจังขึ้นหิ้ง
เอาซะเนาะ
เอาสีเขียวอ่อนๆจั่งซี้นะให้
ครับผมสิสั่งสีขาวมานะ
เพราะว่ามันสิบ่ได้คักปานใดนะถ้าเป็นไม้โรงงานมันสิบ่เลือก
สีขาวแบบของเจ้กองอยู่หั่นนะเห็นบ่ อยู่บ้านเจ้น่ะ
เออ
สีบ่ได้ไม้ละแนงมันสิมีแต่
อือ
อืม
สีโอ๊กกับสีฟ้า
แม่น
แล้วแต่ว่าก็มีสีขาวเพื่อให้เรามาทาสี
อืม ครับ
จั่งซั้นก็เอาสีขาวมาทาสี
ทาสีว่างเลี่ยงทาสีลูกกิ้งทาเลย
เขียว อ่อนให้มันเป็นโทนสีเขียว
อืม
นั่นแหละค่ะก็เริ่มแล้วค่ะอีกโดนปานใดเนี่ยถ้าสมมุติได้เฮ็ดทุกมื้อนี่คิดว่า
งานบ่ครับ
ค่ะ
อีกประมาณครึ่งเดือนครับ
ครึ่งเดือนเนาะ
ครับ
เอาลิ้นคือบ่ทันได้กู้เงินอยู่
บ่ก็บ่แม่นว่าหมายถึงว่า
บ่แม่นกู้เงินมาซื้อของน่ะบ่ทันได้กู้เงินอยู่อั่นเงินสร้างน่ะมีอยู่
บ่
เงินสร้างกับเงินสร้างน่ะมีอยู่
อันนี้บัดนี้ ไลฟ์สดบ่เจ้นี่
บ่
บ่
อันนี้อันนั้นซื่อๆ
<laughs> ครับไอ้ที่
YouTube
คุยราคาสร้างตัวนี้นะโครงหลังคา
กำลังถามช่างอันนี้เราสั่งมาหยังเนี่ยค่ะไอ้จอนนี่สิรัดงานอีกแล้วเด้อรัดคิวอีกแล้วบัดนี้สิรัดคิวเฮ็ดหยังก็เราสิเฮ็ดเก้าอี้มื้อบวงสรวง
เออ ครับเฮ็ดโต๊ะวาง
ปรับซะบ่ป
สิ่งของบวงสรวง
รับในห้างจอนนี่ซะบ่วะอะต้องมารัดคิวดุแท้ อันมื้อนั้นเอาไป7มื้อ8มื้อแล้วเด้ เอาสิมาเอาอีกอันนี้จากมื้อวะเด้
ประมาณ2 มื้อครับ
บ่
ก็เฮ็ดร่วมกันนี่ละ แต่ว่าขอใส่ไฟเจมันถามทางเนี่ย
อ๋อคิดค่าไฟซะเนาะคิดค่าไฟซะนี่ซะเนาะ
ไปคุยกับพญจอนนี่
เจ๊ไม่คุยเอาครับ ลูกพี่ตัวนี้
เอามาคุยแล้วคุยกับพวกเจ้าหักค่าแรงพวกเจ้าเลยแล้ว
หักกระยอมครับผมสิไปเอาค่าแรงฟังนั่นคือกัน
นั่นมันหักค่าไฟเนี่ย เดี๋ยวค่ะลิ้นจะทายบริเวณรอบๆให้เบิ่งนะคะเด้อขนาด9 คูณ 6นะคะ9 คูณ 6ก็สิบานไปไปเรื่อยถ้าพี่น้องเงินมายืมนะคะ ธนาคารกับพันได้กู้อยู่ จักสิพานนะเว้ย นี่เด้อค่ะ อาลินกาเอามาอัปเดตให้เบิ่งนะคะเมื่อกี้ก็คุยกับช่างไปหลายอย่างอยู่ค่ะลิ้นก็บ่ค่อยรู้เรื่องช่างดอก สิจั่งใดแบบใดก็ฟังเลา เสี่ยปุ๊ล้างรถอยู่ค่ะ แต่ว่าให้ลิ้นมาฟังเองว่าจั่งใดก็สิบ่แล้วลิ้นดอก <laughs> ลิ้นสิจม ข้างหลังนี่ก็สิเป็น หม่องเก็บของอะค่ะอันนี้ขนาด9 คูณ 3นะคะห้องเก็บของนี่9 คูณ 3แล้วก็ฝั่งนั้นก็สิเฮ็ดเป็นระเบียงออกไปอะค่ะ ฝั่งนี้ก็จะทำเป็นระเบียงออกมา แล้วก็
ว่าก็มาทานยังกันเท่าไหร่
กำลัง นี่ค่ะ ก็สิเฮ็ดห้องน้ำ เป็นห้องน้ำกับเป็นหม้องให้คนนั่งอะค่ะหม้องนี้ค่ะ ก็เลยคุยกับช่างเมื่อวานนี้มีคนมาขอเช่าที่ลิ้นจะขายผลไม้อะค่ะลิ้นก็เลยขอเบอร์เพิ่นไว้ นี่ค่ะ อีกประมาณครึ่งเดือนช่างว่าแล้วก็คุยกันเรื่องกระจกค่ะ กระจกจะเอาแบบไหนขนาดไหนดี เดี๋ยวลิ้นจะโพสต์เฟซก่อนแนะนำช่างสนใจกระจก ผู้ใดสิเสนอราคาก็ ติดต่อมา เช้านี่จ้ะหลังจากที่ฝนตกค่ะฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะน้ำขังนี่ ใส่สีเขียวลิ้นเฮ็ดธรรมดานี่แหละค่ะลิ้นออกแบบบ่เป็นเด้ เอาความคืบหน้ามาให้เบิ่ง แต่จริงๆลิ้นก็มีโครงการจะเฮ็ดรีสอร์ทไปข้างหลังพุ่นเด้อค่ะ มีโครงการจะทำรีสอร์ทไปข้างหลัง ถ้ามันแล้วแล้วแขกไปไทมาก็แวะมาซื้อของลิ้นเด้อ <laughs> พระอาทิตย์ตกฝั่งพุ่นนะคะพระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นพระอาทิตย์ขึ้น ฝั่งเถียงนาไอ้จอนนี่ค่ะตรงข้ามกัน จะย่างกันพาไปเบิ่งอะค่ะ ที่ของลิ้นที่ว่าจะอยากเฮ็ดรีสอร์ทอะค่ะ ลิ้นจะเหลือที่อีกข้างหลังเนี่ยค่ะ จะเหลือที่ข้างหลังอีกนิดนึงค่ะ ที่ตรงนี้ลิ้นซื้อตั้งแต่ปี 52นี่เด้อค่ะ ก็จะเหลือตรงถึงตรงนั้นนะคะ ตรงคูคะน้าค่ะ แล้วก็ให้เนี่ยค่ะ ให้ตรงนี่ละค่ะ ก็เหลืออยู่แค่นี้ละค่ะ ที่ก็คิดว่าอยากเฮ็ดรีสอร์ทลงไปอยู่ค่ะหม้องเนี้ย เพราะว่าจั่งใดไอ้ตอนนี้เราบอกให้เฮ็ดแหน่ เพื่อแขกไปไทมาจั่งซี้ค่ะ มันก็ได้กินระยะยาวนะคะเนาะ แต่ว่าต้องไปเฮ็ดเรื่องกู้เงินนั่นค่ะ ลิ้นเงินบ่หลาย มีแต่เงินพอได้หมุนซื้อของค่ะ ของเก่า แล้วลิ้นก็ใช้เงินหลายนำค่ะ ช่วงมันเบิดแล้วล่ะเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลินขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิป เข้ามาคอมเมนต์ ลินฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ด้วยนะคะ หลังจากนี้ลินจะมาอัปเดตมินิมาร์ทตรงข้ามฟาร์มสเตย์ไอจอนนี่ให้เบิ่งอีกเรื่อยๆแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ